พระพุทธองค์ ได้ทรงถึงแล้วทั้งหมด จึงค่อยบัญญัติทีหลัง มิใช่ว่า บัญญัติแล้ว จึงค่อยทำตาม เปรียบเหมือนโลกวิทยาศาสตร์ เขาค้นพบ ทำได้ ปรากฏแล้ว เขาจึงเขียนแบบตำรา แต่ผู้นักตำราอ่านออกเขียนได้ รู้เรื่องราวทุกอย่าง เช่น เครื่องบิน รู้ได้ทุกอย่าง ในเรื่องสัมภาระอุปกรณ์ แต่สร้างขึ้นด้วยความรู้ของตนเองไม่ได้ ผู้สร้างกับผู้ใช้ มันเป็นคนละอย่าง ถ้าเราถือกันแค่ปริยัติธรรม จดจำเพียงเท่านั้นก็ได้ เท่ากับว่า เป็นผู้ใช้ เราควรทำตนเป็นผู้สร้าง ให้คนอื่นเขาใช้บ้าง จึงเป็นการสมควร การสร้างสรรค์ขึ้นนั้น ต้องเป็นผู้รับผิดชอบในตนเอง จึงจะสำเร็จได้ เมื่อไม่สำเร็จในวิธีการนั้นๆ ก็ให้ฉลาดในตนเอง จึงจะสำเร็จ มัวแต่เอาความฉลาดของคนอื่น มาเป็นของตน ก็พึ่งตนเองไม่ได้ เมื่อพึ่งตนเองไม่ได้ ทำไมเราจะทำตนให้คนอื่น เขามาพึ่งตนของเราได้ ฉะนั้น จึงได้เขียนข้อธรรมะที่จำเป็น พอเป็นแนวทางเบื้องต้น ของผู้ปฏิบัติโดยสั้นๆเพียงเท่านี้ โลกเขาเอาสุขทางกายเป็นใหญ่ จิตใจจะทุกข์อย่างไรก็ช่างมัน แต่ธรรม เอาสุขทางใจเป็นใหญ่ เพราะถือว่า ใจเป็นส่วนสำคัญยิ่ง ร่างกายภายนอก ถือว่าเป็นส่วนต่ำ มีแต่คอยนำความทุกข์ ความร้อน และความเสื่อมความเลวมาให้ ร่างกายเป็นเหมือนงูเห่า หรืออสรพิษ ที่นำมาแต่ความเจ็บปวดเมื่อยเหน็บมาให้ หรือมิฉะนั้น ก็เหมือนเด็ก เดี๋ยวก็อ้อน เดี๋ยวก็ดี กวนอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่หยุดหย่อน บางคราวก็ดี บางคราวก็ร้าย คนที่ทำแต่บุญ แต่ไม่ได้ทำหลักของใจไว้ ก็เปรียบเหมือนกับคนที่มีที่ดิน แต่ไม่มีโฉนด จะซื้อจะขายเป็นเงินเป็นทองก็ได้ดอก แต่มันอาจจะถูกเขาฉ้อโกงได้ เพราะไม่มีเสาหลักปักเขตไว้ คนมีศีลมีทาน แต่ไม่มีภาวนา ก็คือหลักของใจ ก็เท่ากับถือศาสนาเพียงครึ่งเดียว เหมือนคนที่อาบน้ำแค่บั้นเอว ไม่ได้รดลงมาแต่ศีรษะ ก็ย่อมจะไม่ได้รับคุณทั่วตัว เพราะไม่เย็นถึงจิตถึงใจ คนที่จิตยังไม่สูงเต็มที่ เมื่อใครเขาด่าว่าอะไร ก็มักเก็บไปคิด คนเราโดยมาก สำคัญตนว่าเป็นคนฉลาด แต่ชอบกลืนกินอารมณ์ที่ชั่ว อารมณ์ชั่ว เปรียบเหมือนกับเศษอาหาร ที่เขาคายออกแล้ว ถ้าเป็นคนอดอยากยากจนจริงๆ จำเป็นจะต้องขอเขากิน ก็ควรกลืนกินแต่อารมณ์ที่ดี เปรียบเหมือนอาหารที่ไม่เป็นเศษของใคร แต่ถึงกระนั้นก็ยังอยู่ในลักษณะที่ยากจน นี่แหละ ลักษณะของคนโง่ ไม่ใช่คนฉลาด เพราะความดีอยู่กับตัวเองแท้ๆ แต่ไพล่ไปเก็บเอาความชั่วที่คนอื่นเขามา เช่นนี้ก็ย่อมเป็นการเดินผิดทาง ที่ถูกนั้น ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขา ต้องคิดว่านั่นเป็นสมบัติของเขา ไม่ใช่ของเรา ส่วนความดีที่เราทำก็ย่อมอยู่ที่ตัวเรา ให้คิดเหมือนมะม่วงที่เป็นหนอน คนฉลาดเขาก็เลือกกินแต่ตรงเนื้อที่ดีๆ ส่วนที่เน่าที่เสีย ก็ปล่อยให้บุ้งหนอนมันกินของมันไป เพราะเป็นวิสัยของมัน ส่วนเราก็อย่าไปอยู่จำพวกบุ้งหนอนด้วย อย่างนี้เรียกว่า ผู้นั้นเป็นมนุษย์โส คือมีใจสูงขึ้น เหมือนกับเราอยู่บนศาลา ก็ย่อมพ้นจากสัตว์เดรัจฉาน เช่นแมวสุนัขที่จะมารบกวน มันจะกระโดดขึ้นมาตะครุบเราไม่ได้ ถ้าเราอยู่บนพื้นดิน เราก็จะต้องถูกแดดบ้าง ฝนบ้าง และอันตรายต่างๆ ก็มารบกวนได้ คือยังปนเปกับคนพาลบ้าง บัณฑิตบ้าง ฉันใดก็ดี การประพฤติปฏิบัติธรรมของนักปราชญ์ ท่านจึงต้องรู้จักเลือกเฟ้นแต่สิ่งที่ดี ท่านไม่ยอมเก็บของเสียมาบริโภค เพราะของเสียนั้น เมื่อบริโภคเข้าไปแล้ว ก็เกิดพิษเน่าบูดให้โทษแก่ร่างกาย ส่วนของดี เมื่อบริโภคเข้าไปแล้ว ไม่มีโทษ มีแต่จะเกิดประโยชน์แก่ร่างกายอย่างเดียว จะเป็นแนวทางสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ๆ ผู้ปฏิบัติธรรม มีข้อควรแสวงหาอยู่สองอย่าง ซึ่งเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ภายนอก เพื่อให้ความสะดวกแก่ผู้ปฏิบัติใหม่ๆ หนึ่ง บุคคลสัปยะ ให้เลือกบุคคลที่คบค้าสมาคม ให้แสวงหาแต่บุคคล ผู้มีความสงบ จะเป็นหมู่คณะไหนๆก็ตาม ให้เพ่งไปในแนวสงบด้วยกัน เรียกว่า บุคคลสัปยะ สอง เสนาสนะสัปยะ สถานที่สงบสงัด อากาศที่สบาย ห่างไกลจากชุมชน สถานที่เช่นนั้น ย่อมเป็นที่สบายสะดวก ของผู้ฝึกหัดเรียกว่า กายวิเวก ที่สงัดกาย ในบาลีท่านแสดงไว้ เช่นถ้ำและคูหา เงื้อมผาและป่าดง สุญญาคาร บ้านว่างเปล่า ซึ่งไม่มีมนุษย์ไปมาเกินควรเกลื่อนกลน ที่เช่นนั้นเรียกว่า เสนาสนะสัปยะ เป็นเครื่องมือสนับสนุนของผู้ปฏิบัติใหม่ๆได้เป็นอย่างดี เวลาไปอยู่ในสถานที่เช่นนั้น อย่าให้ปล่อยจิตใจไปในอารมณ์ที่เป็นศัตรูแก่ความสงบ เช่น ใฝ่ใจไปในทางเดรัจฉานคาถา และไสยศาสตร์ ให้ปรารภและปฏิบัติแต่ธรรมะ ที่จะให้ความสบายแก่ตน เช่น อปัจฉตา ทำคนให้เป็นคนมักน้อยในปัจจัยทั้งสี่ วิเวกะ ให้มุ่งต่อความวิเวกสงัดถ่ายเดียว อสังสคะ อย่าเป็นผู้จุกจิกจู้จี้ คุกคลีด้วยหมู่คณะ วิริยารัมภะ ให้ตั้งใจปรารภแต่ความภาคเพียร เพื่อทำจิตของตนให้สงบถ่ายเดียว ศีลานุสติ ให้ตรวจดูมารยาทความประพฤติของตน ได้ล่วงข้อห้ามสิกขาบทหรือไม่ ให้รีบชำระเสียโดยเร็ว ด้วยเจตนาของตนเอง สมาธิกถา ให้ปรารภในเรื่องสมาธิ อารมณ์กรรมฐาน อันเป็นเหตุแห่งความตั้งมั่นแห่งจิต ปัญญากถา ให้ปรารภแต่เรื่องที่จะทำให้เกิดปัญญา ก็คือวิปัสสนา วิมุตติ ให้ยินดีในการทำความหลุดพ้นไปจากกิเลสทั้งปวง วิมุตติญาณทัศนะ ให้ปรารภตรึกตรองใคร่ครวญ ในการรู้เห็นธรรมะ ที่จะให้หลุดพ้นไปจากกิเลสอาสวะธรรมทั้งปวง ธรรมะ เป็นคู่มือของผู้ปฏิบัติทั่วไป จะทำใจของบุคคลผู้นั้น ให้โน้มไปในทางพ้นทุกข์ถ่ายเดียว คือได้คัดลอกหมวดธรรมที่จำเป็น เป็นหัวข้อย่อยๆ พอเป็นเครื่องอุปการะ เครื่องสนับสนุนผู้ปฏิบัติมีให้วกเวียน แต่ควรถือว่า เป็นปกิณกธรรมเพียงเท่านั้น ส่วนความจริงนั้น ต้องทำให้เกิดมีในตนเอง โดยกำลังของตนเอง เรียกว่า ปฏิบัติธรรม ถ้าเราจะถือกันแต่หมวดธรรมนี้ถ่ายเดียว ก็ได้แต่ปริยัติเท่านั้น ฉะนั้น ขั้นสุดท้าย อันเป็นจุดสำคัญก็คือ การทำจิตของตน ให้สงบลงจนถึงหลักธรรมชาติ เป็นเองที่มีอยู่ในตนรู้เอง ละเอง นั่นแหละ จึงเรียกว่า ปฏิบัติธรรม จึงจะนำตนเข้าถึงปฏิเวธธรรม อันเป็นรสของธรรมะจริงๆ ไม่ต้องมาสาวเชือก หรือสายโยงเพียงเท่านั้น ปริยัติธรรมทั้งหมด ก็เป็นได้แค่สะพาย หรือเชือกสายโยง อาศัยสาว หรือเดินข้ามฟาก ถ้าหากว่าเราจะรื้อเอาสะพาน หรือเชือกเหล่านั้น ติดตัวไป ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแก่เรา นอกจากความหนักหน่วง ให้วกเวียนเท่านั้น ฉะนั้นปริยัติทั้งหมด ที่จดจำไว้ เมื่อถึงขั้นเอาจริงแล้ว เป็นเรื่องรับผิดชอบตนเองทั้งสิ้น จะแพ้หรือชนะ จะละหรือวางได้ เป็นเรื่องของดวงจิตตนเอง ที่มีภูมิธรรมที่สร้างขึ้น ฉะนั้น ท่านจึงสอนอย่าให้ติดตำรา ติดสมมุติบัญญัติ ปฏิบัติตนให้พ้นทั้งหมด จึงจะเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์สะอาด อัตหิอัตโนนาโถ อะไรจะเป็นสิ่งที่มาช่วยเหลือเราได้ นอกจากตนของตน พึ่งตนเองได้แล้วไม่มี นั่นแหละ เป็นการที่ถูกต้องตามแนวทางธรรมะทั้งหลาย